ส่วนเรื่องราวดีๆที่ขอรายงานกันทุกวันเลยเนี่ยนะคะก็คือที่มูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลของเราเนี่ยจัดโครงการมอบเงิน หก ล้านบาทให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะเพื่อที่จะใช้ในการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์เครื่องมือทางการแพทย์และก็เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะล่าสุดนี้มอบเงินอีก หนึ่ง ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาณชั้นหนึ่งศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์คุณปัญญานิรันดร์กุลประธานมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลและประธานบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนพร้อมด้วยทีมผู้บริหาร Workpoint คุณพานิชสดศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม Group ซี อี โอ และคุณคณิตวัฒนประดิษฐ์ประธานกรรมการมูลนิธิ Workpoint เพื่อการกุศลเดินทางไปมอบเงินบริจาค หนึ่ง ล้านบาทนะคะให้กับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ในพระอนุเคราะห์ค่ะโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ลีลาอุดมอุดมลิปินะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และคุณเฉลิมพลทันจิตรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะเป็นผู้รับมอบค่ะ
ต้องขอบคุณอย่างสูงกับมูลนิธิ Workpoint นะฮะที่มี จิตศรัทธานะฮะนำบุญ นะครับโดยเป็นในรูปของเงินทุนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เองก็อยู่ในช่วงที่ขยาย ตัวจากอาคารซึ่งปกติมีผู้ป่วยในอยู่ร้อยเตียงตอนนี้ก็จะเป็นผู้ป่วยในที่เป็นอีกอีกสี่ร้อยเตียง นะซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลซึ่งสนองพระปณิธานนะฮะในการที่จะดูแลผู้ป่วยที่ซับซ้อน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์นะฮะในการที่สร้าง นักเรียนแพทย์ หรือพยาบาลนะฮะหรือบุคลากรด้านสาธารณสุข
ในนามของมูลนิธิ Workpoint ฮะก็ก็รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสได้มาทำบุญนะฮะและก็ได้ ให้ผู้ที่ได้ป่วยในพระนุเคราะห์ของพระองค์ท่านนะได้รับการรักษาก็เป็นส่วนหนึ่งนะในนามของมูลนิธิ Workpoint ส่วนท่านอื่นๆอยากจะทำบุญร่วมนะอาจารย์ก็บอกว่ามีในในหลายๆอย่างที่จะต้องการในเรื่องของตัวเครื่องไม้เครื่องมือหรือผู้คนต่างๆที่ต้องการ การรักษาต่างๆก็เชิญชวนทุกๆท่านด้วยนะครับ
นี่ค่ะซึ่งจากข้อมูลสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะคุณผู้ชมสถานการณ์โรคมะเร็งในประเทศไทยเนี่ยพบว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยพบผู้ป่วยโรคมะเร็งรายใหม่ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนต่อปีซึ่งก็มีแนวโน้มจะป่วยและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจอยากจะร่วมบริจาคผ่านช่องทางโดยตรงกับโรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือว่าบริจาคผ่านทางมูลนิธิ Workpoint ก็ได้เราจะพร้อมเป็นสะพานบุญส่งต่อเรื่องราวดีๆมอบเงินให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆในครั้งนี้รวมทั้งหมดจำนวน สิบเอ็ด โรงพยาบาลค่ะ
ครับ